สวัสดีครับออโต้
ด่านนี้ง่ายอยู่
จริงเปล่า
อ่ะถ่ายถ่ายถ่าย หนึ่ง
โอเค ถ่ายแล้วจ้า เดินต่อได้เลยจ้า
ว้าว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 น่ากลัวจังเลย
มันสูงกว่า ด่านเชือกกว่านะ ที่ด่านตัวนี้มัน
ไม่ตีไม่ให้จับนี่
โอ้ โอ้
ใช่แล้วใช่แล้วทำอย่างนี้แหละ
ท้าทายสักหน่อย โอ้โห นั่งเฉยเลย
อะไรโต้เดินต่อดีครับ
ไปต่อ
ร้องเพลงด้วยร้องเพลงด้วยเร็วเดินมาด้วยร้องเพลงด้วยชิว
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ๆนั่งชิวอยู่ริมหาดทรายเร็ว
นั่งยิ้มผ่านไป
ดันไปเฮ็ดทั้งอยู่แต่เขา ไอเราตอนนี้จะเหงา
น้องมันจะไปถึงไหน อ่ะผู้คุม
ถ้าไม่มีเชือก
ไม่ต้องอะไรจะถึงแล้ว
ถ้าไม่มีเชือกพี่ไม่รอดแล้วนะ
บินด้วยไหมล่ะ
ๆเฮ้ยตามบอกให้ตามปีนด้วยไหมล่ะ
โอ้ยโอ้ยตาย
อันนี้ง่ายแล้วแหละด่านนี้ง่ายแล้ว
บินด้วยกันค่ะเยี่ยมไปเลย
ขอบคุณค่ะ
ผู้คุมเหนื่อย ผู้คุมเหนื่อย
เอาเอา กวนพี่ทำไมไม่เอาไม่เอา
แหม